กลับมาสู่ช่วง Hot Wheels กันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เฮียเก
เฮียเก
ครับสวัสดีครับ
า
า
น้องๆครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เฮียเกาคะวันนี้เอาอะไรมาเป็น
ครับผม
Hot Wheels ของเราในวันนี้คะ
ของเฮียเกาเนี่ยนะทุกท่านก็รู้จักในนามของนิโตะนิโตะจะเป็นอะไรไปไม่ได้ยกเว้นถ้อยเสียรถยนต์
ค่ะ
อันแน่นอน
ระบบท่อไอเสียนะครับผม
ค่ะท่อไอเสียรถยนต์วันนี้เฮียเอามากี่ราย product คะ มีมีกี่แบบเอ่ย
ก็ ถ้าเป็นของนิโตะเนี่ยนะครับผมที่เราผลิตเนี่ย main หลักเราเนี่ยคือถ้อยเสียเกี่ยวกับรถยนต์
ค่ะตามรถแต่งรถซิ่งรับรองว่าติดของ
ค่ะ
ครับผม
เนโต
ใช่ครับ
อ่า
เต็มไปหมดตามท้องถนน
ผม
แล้ววันนี้โอมเห็นเยอะแยะเลยอะค่ะเฮียเกามีอะไรบ้างอะคะ
ครับผมใช่ครับผม ครับผม ก็ก็อันนี้อย่างที่เฮียจะให้ดูนะครับผมน้องๆที่ไม่ได้แต่งอะไรมากมายอยากเพื่อความสวยงาม
ค่ะ
อ่า
นะแล้วก็ใช้เป็นพวกปลายท่อก็ได้
อ่าติดแค่ปลายท่อสวยๆโชว์เท
เป็นปลายท่อสวยงามใช่ตัวเท่ๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นรถซิ่งรถแต่งนิดนึงนะครับผมก็อาจจะใช้เป็นชุดท่อไอเสียตรงรุ่นนะฮะสำเร็จรูปก็คือพูดง่ายว่าจากของเดิมมา
่ๆอ่า ค่ะ
standard ยังไงเราถอดแค่น็อตนะ
เดี๋ยวนะคะเฮียเอ่อตรงรุ่นหมายความว่าเราผลิตในตรงรุ่นเลยใช่ไหมคะยี่ห้ออะไร
จะเห็นไหมน็อตสองตัวนี้เปลี่ยนได้เลย ในตรงรุ่นเลยครับผม
รถอะไรตรงรุ่น
ใช
คือตอนนี้
ทันที
่
นิโตะนี้มีสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วเหรอคะ
ครับผมรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะถ้าเป็นอย่างที่น้องๆพวกวัยรุ่นใช้กันนิยมเปลี่ยนมาแต่งกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Honda ไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือหลายๆแบรนด์นะครับผมทางนิโตะเนี่ยผลิตมาไว้รองรับ
ค่ะ เฮียเกาค่ะแล้วจุดเด่นของแบรนด์
ครับผม
Nitto เนี่ยคือยังอะไรอะคะ
จุดเด่นของทางนิโตะนะครับผมอะไรที่น้องๆเสียตังค์แล้วถ้าไม่ได้ดีนิโตะจะไม่ผลิตขาย
อืม
ฉะนั้นทั้งน้องจะจะเสียตังค์เนี่ยต้องได้ของดี
อืม
พอได้ของดีปุ๊บเนี่ยเฮียก็พยายามจะให้ความรู้ ให้คำแนะนำซึ่งน้องๆเคยทราบไหมครับว่า รถเกียร์ธรรมดาควรจะใช้ท่อพักแบบไหน
อืม
รถเกียร์ออโต้ควรจะใช้ท่อพักแบบไหนไม่ใช่น้องบอกโอ๊ยท่อใบเนี้ยใส่กันได้หมดเลยเกียร์ออโต้ได้เกียร์ธรรมดาได้
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
อันนี้ความรู้ใหม่
ครับผมใช่ฮะ
คือทางทางนิโตะนี่เล็งเห็นด้วยว่าเราก็ต้องให้ความรู้กับน้องๆด้วย
ใช
ที่จะเข้ามาแต่งท่อหรือว่าเปลี่ยนท่ออะไรก็แล้วแต่
่ ครับจากประสบการณ์ของเฮียก่อน
ค่ะ
เฮียอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเฮียก็ต้อง test มาแล้วว่า ท่อเฮียที่เฮียจะผลิตมาเนี่ยเป็นตรงรุ่นเนี่ยใส่กับรถรุ่นนี้เพิ่มแรงม้ามาเท่าไหร่ save น้ำมันไหม บริโภคน้ำมันหรือเปล่า คือหน้าที่ของน้องๆนะครับผมเสียตังค์แล้วก็ใส่แล้วก็ดูสวยงามซิ่งได้ แต่หน้าที่ อาร์ แอนด์ ดี หรือเป็นคน test ทุกอย่างทางนิโตะจัดการให้ทั้งหมด
ค่ะแล้วเฮียคะเมื่อกี้โอเห็นเหมือนพี่คุกกี้หยิบขึ้นมาพี่คุกกี้รู้รู้สึกเบามากเลยใช่ไหม
ครับผม
เบามาก
เฮียทำไมท่อของเฮียถึงเบาขนาดนี้อะคะ
เอ่อสมัยก่อนเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ท่อไอเสียทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้วัตถุดิบก็คือเป็นเหล็ก
ค่ะ
อ่า
เป็นเหล็กสมัยก่อนเป็นเหล็กเพราะอะไรฮะหนึ่งถูกสองทำงานง่ายใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่น้องๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าหนักนะคะ
ใช่ไหม ก็จะหนักแล้วจะเปลี่ยนจากเหล็กก็จะมาใช้วัตถุดิบก็คือเป็นสแตนเลส
ตัวนี้เหรอ
อืม
อ่าเป็นสแตนเลสนี่ที่เห็นเงาๆเนี่ยนะครับผม
คะตัวนี้เป็นสแตนเลส ตัวนี้ก็ก็ยังถือว่าน้ำหนักมีน้ำหนักอยู่
ยังหนักอยู่
ครับผมใช่ครับผมก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะฮะแล้วมายุคปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม
ค่ะ
นะฮะ
สองปีที่แล้วสามปีมา
ตอนนี้อ่าก็จะมาเป็นไทเทเนียมละ
ไทเทเนียมคือตัวไหนเอ่ย
ไทเทเนียมนี่ฮะตัวนี้ฮะน้องสังเกตไหมฮะ
อุ้ย เบามากเลยพี่คุกกี้
เอ้ยเบามากนะคุณผู้ชม
อ่าจะเบาเนี่ยสังเกตไหมฮะนี่คือ
เบาเลยอะ
นี่คือเป็นชุด full ไทเทเนียม
อื
ทำไมว่าต้องทำ
ม
full ไทเทเนียมทำไมเอ๊ะสแตนเลสก็ใช้ได้อะไรก็ใช้ได้แล้วน้องต้องเข้าใจว่ามันเหมือนกับยุคสมัยที่จะต้องเปลี่ยนไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเหล็กถูก ทำงานง่ายก็คือข้อดีก็อย่างหนึ่งสแตนเลสก็ดีคือไม่ขึ้นสนิม
อืม
ทำงานยาก ราคาจะสูงนิดนึงไทเทเนียมนี่ก็ราคาจะแพงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ขณะเดียวกันไม่เป็นสนิมฉะนั้นเนี่ยด้วยความเหนียวด้วยความแข็งแรงของเขาแล้วเนี่ยมันก็เลยใช้บางก็ได้
ค่ะ อ๋อ เหมือนวัสดุเราสามารถทำให้บางได้ใน
ครับ
ในความแข็งแรงของเขาก็ยังคงทนอยู่
พอได้บางปุ๊บสิ่งที่ได้ตามมาคืออะไร เบา
เบาแน่นอน
พอเบาพอเบาปุ๊บเสร็จเนี่ย ได้เสียง สิ่งที่ได้ตามมาล่ะความคงทน
อ่า
ทั้งหมดจะได้อยู่สี่อย่างในส่วนของ material ที่เป็นไทเทเนียม
อื
อืม
ม
นะฮะแต่ข้อเสียเสียคือเสียตังค์ครับ
อ่ะ เสียตังค์แต่ครั้งเดียวแล้วจบนะหนูว่า
<laughs> คือเสียสตางค์ แต่ครั้งเดียวแล้วจบคือนี่คือส่วนดีของไทเทเนียม
แถม เห็นน้ำหนักเบาอย่างนี้ก็ต้องช่วยเรื่องสมรรถนะด้วยป่ะคะ
ครับผม สมมุติแล้วกันนะน้ำหนักท่อไอเสียหนึ่งชุดสามสิบกิโลถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยหรือประมาณสิบกิโลเพราะสิบกิโลเนี่ยน้ำหนักหายไปยี่สิบกิโล
ค่ะ
โอ้สองเท่าเลยนะคะ
ใช่ผมยี่สิบกิโลไปยี่สิบกิโลเนี่ยจะทำให้เนี่ยเออรถเราเนี่ยจะวิ่งไประยะทางได้ไกลกว่าเดิมไหม
โอ้โห อืม
ก็ไปได้ระยะทางที่ไกลกว่าเดิมขณะเดียวกันที่ใช้น้ำมันเท่ากัน
ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับผม
อืม
ซิ่งได้เร็วขึ้นด้วยอ่า
ใช่
ครับผมใช่ครับผม
ก่อนอื่นต้องให้เฮียเกาฝากนิโตะก่อนค่ะว่าสามารถหาดูข้อมูลอะไรได้ที่ไหนคะ
อืม
ครับผมถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของทางนิโตะนะครับผม ก็ไปทางแฟนเพจได้ครับผมนิโตะ
ค่ะ
Header Turbo นะครับผม สนใจ ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ข้อข้องใจอยากรู้ว่าท่อตัวไหนใส่กับรถอะไรได้ ถามไปเลยครับเดี๋ยวเฮียเก้าจะมาตอบเฮียเก้าจะมาแนะนำให้กับน้องๆทุกท่าน
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียกามากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับผมยินดีครับผมขอบคุณครับ
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะพักแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อ